ตื่นตามาเช้าก็คือเก่า มื้อนี้หากินอยู่เลาะ ไกลๆทางย่างนี่ละ <laughs> เห็ดปวกว่าติ เอ๊ะใส่ดูเห็ดปวก โอ้เกิดอยู่นำเราหม่องคนย่างนี่จ้ะนี่ มันย่านคนบ่เห็นบ่เหรอ
แต่คนนั้นได้เหยียบมันอยู่
เจ้ผู้ใดเหยียบล่ะ
บอกว่าเบิ่งดูเมื่อวานมาก่อนก็บ่เห็นคือกันดอกนี่
โอ้
เน่านี่ มันก็สีเดียว้กันกับดิน
โอ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ แม่น โอ้ ปาดขาไหนมันใหญ่แท้
ขาอ้วน
ขาอ้วน ได้ปวกสองดอกแล้ว บอกเรื่อง ความปรารถนาความอยากได้คนเฮาซุม เบิดโลกนี่ก็ เขาเจ้าเกิดมาเขาเจ้าก็อยากได้ความสุข อยากได้ความสุขอยากมีความสุข ตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ตรัสบอกเอาไว้ก็ ว่าความสุขของคนเฮานี่มีอยู่สี่อย่าง มีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง มีความสุขเพราะว่าบ่มีหนี้พะนะ บ่มีหนี้ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง แต่หลายๆคนก็ว่าโอ้ยฉันบ่มีเงินนี่ก็ บ่มีความสุขเพราะว่าที่แท้แล้ว ที่หน้าดีดีๆก็ง่ายการบ่มีหนี้นี่เด้แม่นบ่มีเงินใส่ว่าแต่บ่มีหนี้ เฮาก็นอน พักผ่อนได้สำบายสำบายได้แต่ละมื้อบ่ได้เป็นกังวล ว่าเจ้าหนี้รายวัน เจ้าหนี้รายเดือน เขาสิมาเร่งมาลัดมาตาม เอาหนี้เอาเงินเอาดอกเขา บ่เดือดร้อนใจนะความหมายก็ได้ การบ่มีหนี้ก็เป็นความสุข ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่ก็มีความสุขย้อนมีทรัพย์ <coughs> คำว่ามีทรัพย์นี่ก็หมายถึงเขาของเงินทอง ทรัพย์สินสมบัตินั่นล่ะ ย้อนว่ามีทรัพย์นี่โอ้มัน เฮ็ดให้ความเป็นอยู่ ของเฮานี่ ในเรื่องใส่เรื่องจ่ายเรื่อง จัดการบริหารอันใดแต่ว่าจะมีทรัพย์มีหยังเนาะมีไร่นาฟ้าถางมีเฮือนซ่านบ้านซอง มันเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ บ่ว่าสิอยู่นำกันหน่อยคนหลายคน มันก็บ่มีปัญหาติดขัดในการใส่จ่ายในการบริหารเพิ่นเรียกว่า ความสุขข้อที่สองของคนเฮาก็คือสุขเพราะว่ามีทรัพย์ ข้อที่สามบาท สุขเพราะว่าได้ใส่จ่ายทรัพย์ ฉันมันมีทรัพย์สินหลายๆกะฉันเจ็บฉันป่วย นอนติดเตียงอยู่ ก็หาความสุขบ่ได้เด้กับทรัพย์ ที่เจ้าของมีอยู่เพราะฉะนั้น สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้ใส่จ่ายทรัพย์ของเจ้าของ ตามที่เจ้าของปรารถนานั่นเขายังเอ่ยว่าเป็นความสุขอีกข้อที่สามเพราะว่า สุขเพราะ ได้ใช้จ่ายทรัพย์เด้ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ มีความสุข เพราะมีงานทำ เน้นว่าเป็นสัมมาอาชีพ เป็นงานทำเป็นอาชีพที่สุจริต เฮาก็สิเห็นว่าห้วย คนบ่มีงานทำนี่จบสูงปานใดก็ซ่างนี่ คันบ่มีงานทำ ชีวิตเขาก็ลำบาก บ่มีเงินบ่มีทอง มีตั้งแต่ความปรารถนาแต่ความหวังบ่สมหวัง เพราะบ่มีงานทำ เพราะฉะนั้นก็นี่นะความสุขของคนเฮาก็สุขมีอยู่สี่อย่างตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเบิ่งตัวหมู่เฮา มีจักข้อแล้ว สุขเพราะไม่เป็นหนี้ สุขเพราะมีเงินมีทรัพย์ สุขเพราะได้ใช้จ่ายทรัพย์ แล้วก็สุขเพราะมีงานทำ เฮามีจักข้อแล้ว พิจารณาเอา เบิ่งเอา เอา มื้อนี้ก็ดีแล้วล่ะนี่